ปักธงวันแต่งแล้ว นางเอกดังแย้มฤกษ์ดีวันวิวาห์กับหวานใจไฮโซ คบกันมาหลายปีความรักของสาวเชียร์ฑิฆัมพรฤทธาอภินันท์และแฟนหนุ่มบิ๊กธนพลเบญจรงคกุล ก็หวานขึ้นเรื่อยๆล่าสุดสาวเชียร์เปิดใจถึงความรักครั้งนี้รวมถึงฤกษ์ดีวันวิวาห์ว่าใกล้ถึงหรือยัง เจ้าตัวเล่าให้ฟังอย่างเขินๆว่า เรื่องความรักตอนนี้มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็ดูแลกันค่ะ หัวเราะเขิน ด้วยภาระหน้าที่ของคุณบิ๊กเขาก็มีความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้นเหมือนกัน ส่วนเราก็มี challenge หลายอย่าง งานเบื้องหน้าเบื้องหลังรวมถึงธุรกิจที่มีโจทย์ที่เราจะต้องไปถึงเป้าหมายในเร็ววัน เพราะฉะนั้นเวลาที่ว่างตรงกันเราได้ใช้ quality time ด้วยกัน ซึ่งเป็นความโชคดีที่เขาพร้อมจะเข้าใจเราด้วย เรื่องแต่งงานเรามองภาพชีวิตคู่ไว้ด้วยกันก็ต้องมีคุยกันไว้บ้างแต่ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้ เราสองคนก็ยังโฟกัสเรื่องงานฉะนั้นเรื่องแต่งงานก็คงอีกสักระยะใหญ่ๆปีนี้เชียร์สามสิบห้าแล้ว แต่ก็คงไม่ให้ถึงเลขสี่ก็อาจจะปักธงคร่าวๆไว้อีกสองปีค่ะ ในอนาคตเราอาจจะเกษียณการทำงานบางอย่าง เรามีเวลาเท่าเดิมแต่ความรับผิดชอบใหญ่ขึ้น ต้องมองว่าอะไรที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมได้ นักแสดงอาจเป็นงานที่ใช้เวลาเยอะที่สุด จนเบียดเวลาที่จะไปทำอย่างอื่น แต่ถ้าจะบอกว่าอำลาวงการไปเลยก็อาจไม่ถึงขนาดนั้นแค่อาจไม่ได้รับละครเปลี่ยนไปทำงานอย่างอื่นแทน เพราะอยากพักผ่อนเร็วขึ้นงานแสดงก็อาจเป็นสิ่งที่เราต้องลดเป็นลำดับแรก อีกอย่างงานในวงการสำหรับเชียร์เรียกว่าผ่านมาทุกรูปแบบ และทุกวันนี้ก็อยู่ในจุดที่เราพอใจขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เรามีโอกาสได้ทำหน้าที่ผู้จัดและถ้าพูดถึงเชียร์ฑิฆัมพร อยากให้คนจดจำเราว่าเป็นนักแสดงที่ทุ่มเท เพราะเราเต็มที่กับการทำงานจริงๆค่ะยิ้ม แต่ถ้าเวลาที่ต้องลดงานแสดงจริง อย่าว่าแต่แฟนๆเลย เชียร์ก็ใจหายค่ะหัวเราะพูดมาสามปีแล้วแต่ก็ยังอยู่หน้าจออยู่เลย ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเอาจริงเมื่อไหร่ค่ะ